สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองนะคะและนักเรียนที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะคะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .ห้า นะคะ มาพบกับคุณครูแมวนะคะ ในเรื่องการละลายของสารในน้ำค่ะ การละลายของสารในน้ำนะคะ คืออะไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูภาพนะคะ แล้วก็ช่วยคุณครูตอบคำถามนะคะ เห็นว่าจากภาพนะคะมีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองและก็หมายเลขสามนะคะ จะมีสารผสมอยู่สองชนิดนะคะแต่ละหมายเลขนะคะ จากภาพนะคะหมายเลขที่จะเกิดการละลายของสารในน้ำนะคะ คือหมายเลขใดนะคะ ก็คือคิดว่านักเรียนคงตอบได้นะคือหมายเลขสองนั่นเองนะคะเหตุผลเพราะว่าถ้าเราสังเกตจากภาพนะคะ หมายเลขสองจะเป็นสารเนื้อเดียวกันทุกส่วนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูการทดลองนะคะ เพื่อความเข้าใจของนักเรียนนะคะ การละลายของสารในน้ำนะคะ จุดประสงค์ในการทดลองนะคะ สังเกตและอธิบายการละลายของสารในน้ำปัญหานะคะ สารต่างชนิดกันมีความสามารถในการละลายในน้ำต่างกันหรือไม่นะคะ สมมติฐาน สมมติฐานนะคะก็คือสารต่างชนิดกัน มีความสามารถในการละลายน้ำ แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ ก็จะมี น้ำเปล่านะคะ เกลือแกง บีกเกอร์ ทรายนะคะ แท่งแก้วคนสารค่ะ แล้วก็ช้อนตักสารค่ะ อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนการทดลองนะคะอ่านักเรียนก็ดู อ่าเดี๋ยวคุณจะทดลองให้นักเรียนดูนะคะอ่าขั้นตอนแรก ก็คือ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเอาน้ำใส่ในบีกเกอร์นะคะ อ่าแล้วก็จะเทเกลือลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ แท่งแก้วคนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาสังเกตดูว่า อ่ามันจะเกิดการละลายหรือไม่ แล้วก็ดินทรายนะคะก็น้ำใส่แล้วก็ดินทรายใส่แล้วก็ ใช้แท่งแก้วคนเหมือนกันนะคะ อ่าจะเห็นว่าสารทั้งสองชนิดนะคะ เกลือแกงแล้วก็ดินทรายนะคะ จะเห็นว่าเกลือแกงสามารถละลายในน้ำได้นะคะ ส่วนดินทรายไม่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ จากกิจกรรมนี้นะคะเราก็จะสรุปได้ว่า สารบางชนิดที่นำมาทดลองนะคะ สามารถละลายในน้ำได้ ส่วนบางชนิด ไม่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่าสารต่างชนิดกัน จะมีความสามารถในการละลายในน้ำแตกต่างกันนะคะทีนี้มาดูความหมายว่าการละลายนะคะของสารในน้ำคืออะไรนะคะ การละลายของสารในน้ำก็คือการนำสารมาผสมกับน้ำนะคะแล้วสารชนิดนั้นรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำทั่วทุกส่วนนะคะ โดยสารที่ได้ยังเป็นสารชนิดเดิมอยู่นะคะซึ่งเราเรียกสารนั้นว่าสารละลายนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูความหมายของสารละลายนิดหนึ่งนะคะ สารละลายก็คือสารเนื้อเดียวที่เกิดจากการนำสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะมาผสมรวมกัน ทำให้สารรวมเป็นเนื้อเดียวกัน โดยสารที่ได้ยังเป็นสารเดิมอยู่เหมือนเหมือนกันนะคะทีนี้ในสารละลายก็จะมีองค์ประกอบอยู่สองส่วนนะคะก็คือตัวทำละลาย และตัวละลาย อ่าตัวอย่างที่ครูทดลองให้ดูนักเรียนดูเมื่อกี้นะคะเอาเกลือไปผสมกับน้ำนะคะเราก็จะได้น้ำเกลือ ซึ่งน้ำเกลือนี้ก็คือสารละลายนั่นเองนะคะ โดยที่เกลือจะเป็นตัวละลาย ส่วนน้ำก็จะเป็นตัวทำละลายนะคะ อ่าทีนี้ โดยนะคะตัวทำละลายนั้นนะคะก็บอกว่าจะต้องมีปริมาณ มากกว่าสารละลายเสมอนะคะ ในสารละลายหนึ่งชนิด อาจจะมีตัวละลายมากกว่าหนึ่งชนิดก็ได้นะคะซึ่งตัวละลายในที่นี้ที่สามารถละลายในน้ำได้นะคะอาจจะเป็นได้ทั้งของแข็ง อ่าตัวอย่างเมื่อกี้ก็เป็นเกลือนะคะหรืออาจจะเป็นน้ำตาลก็ได้ ด่างทับทิมก็ได้นะคะ ของเหลว ก็ได้นะคะเช่นแอลกอฮอล์นะคะหรือสถานะแก๊สนะคะอ่าเช่นแก๊สออกซิเจนนะคะ อ่าสำหรับ การละลายของสารในน้ำในวันนี้นะคะคิดว่านักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนก็คงจะเข้าใจนะคะเดี๋ยวนักเรียนก็มาดูแบบฝึกหัดนะคะมีอยู่สองข้อนะคะ ให้นักเรียนระบายสีนะคะสารที่ละลายในน้ำได้ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองก็คือ ขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกและก็เครื่องหมายผิด หน้าข้อที่ผิดนะคะเดี๋ยวเปิดมาเปิด มาวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ นักเรียนก็นำมาส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากนักเรียนถึงการดูแลรักษาสุขภาพทุกคนนะคะให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเปิดเรียนมาจะได้ เรียนกันเหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะ